Hello everyone สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวเอื้อง พาแซ่บ Channel ไม่ได้ไลฟ์นานเลย How are you, my friend? <laughs> สบายดีไหมทุกคน มากินสตรอเบอรี่กัน สตรอเบอรี่หวานอร่อยมากเลย อ้วนมาก เดี๋ยวกินข้าว กี่โมงแล้วเนาะ โอ้ <laughs> ฝนตกแดดออก <laughs> ใครมาแล้ว ฮัลโหล ใครเนี่ย Say hi เลย <laughs> สตรอเบอรี่ไหม มือแพ้น้ำยาอีกแล้ว ฮับ <laughs> ใครวะ ใครเอ่ย How are you? <laughs> มากดไลค์ให้แล้วก็ไป ดีจัง ไปไหนกันหมดนออืม <laughs> สีปากมัน <laughs> วนมาก ใครเนี่ย <laughs> ไม่เสร็จได้นะ <laughs> สตรอเบอรี่ <laughs> สตรอเบอรี่ไหม my friend <laughs> ไม่ต้องล้างเลย กินเลยค่ะ <laughs> อร่อย อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ How are you my friend สบายดีไหมคะ Say hello ได้นะไม่กัดนะ <laughs> อืม ไปแล้ว มา Where you from? Hoka head <laughs> Scatcher River สตรอเบอรี่ไหม <laughs> Hello. <laughs> Hi. สตรอเบอรี่ <laughs> วันอาคอน <laughs> อ่านบ่ออก อืม กรอบหวาน อืม <laughs> ช่วงนี้อ้วนมากเลยอะ โอ้ <laughs> ถ้าได้ลุกเป็นเต้นเลย <laughs> Thank you. Subscribe for me, follow for me, my friend. <laughs> หนู อืม <laughs> มาทานด้วยกัน <laughs> สตรอเบอรี่ <laughs> อร่อยไหมคะ <laughs> โอ้ <laughs> พิมพ์เป็นอย่างเดียวบ่ เอาคิวเจ้ามาเบิ่งแหน่นะ ผู้ใหญ่อะ <laughs> เขียนใหญ่พอ อืม กองก้นใส่บ่ ว่าคิ้วข่อยคือเป็นกองก้นใส่อะ <laughs> สุรา ฟังแต่ชื่ออัน สุราว่าซั่นโอ้ <laughs> สุไล สุไล สุลา สุไลอดี <laughs> คิ้วข้อยละงามแท้แต่ละมื้อ <laughs> ป๊าด กินหมดจริงๆนะเนี่ย หมดกล่องละ <laughs> อร่อยไหมสตรอเบอรี่ <laughs> แซ่บบ่สตรอเบอรี่บ้านเรา <laughs> มันเริ่มเปรี้ยวแล้ว เริ่มบ่หวานแล้วบัดนี้ หมดแล้ว ฮู้ฮู้ฮู้ <laughs> บ่มีหยังเต้น โอ๊ย มีพุงแล้วเนาะบัดนี้มากินตอนเย็น บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ไลฟ์แค่นี้ล่ะ เจอกันวันหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Subscribe คลิกไลค์ให้ ป๊าดพุงแหม <laughs>